ลูกค้าเนี่ยโทรศัพท์มาด้วยความดีใจนะก็มาเล่าก่อน คุณป้านี่อายุ 75 ดูแลสามีที่อายุ 80 ซึ่งเป็นผู้ป่วยโรคไตระยะจะ 4 บ้าง 5 บ้างคาบเกี่ยวอยู่ที่ GFR 15% 14 บ้าง 16 17 แล้วก็จะวนอย่างนี้นะคะ คุณป้าเนี่ยก็ปรึกษาบีตั้งแต่พฤษภาปี 2020 3 ปีกว่าที่ดูแลกันมานะ เรื่องของเรื่องคือเขาอยู่กัน2คน คราวนี้เนี่ยคุณลุงเนี่ยก็มีโรคประจำตัวทั้งเบาหวานความดันหัวใจอะไรครบถ้วน คือไม่อยากให้ฟอกไต เพราะว่าถ้าเกิดฟอกไตเนี่ยการที่พากันไปโรงพยาบาลนี่มันลำบากชีวิตมากๆเลยอย่างเงี้ยคุณป้าเขาก็เลยไม่อยากนะเขาก็เลยมาปรึกษาว่าทำยังไงบีก็เริ่มต้นตั้งแต่เมื่อ 3-4 ปีที่แล้วก็เรื่องว่าคุมอาหารทำอาหารให้ทานอะไรอย่างเงี้ยคือเขาก็บอกว่าเขาอายุเยอะแล้วเขาแก่แล้วเขาจะมาทำอาหารทุกมื้อเขาก็ไม่ไหว เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยต้องสั่งอาหารข้างนอกมาบ้าง แล้วก็นานๆก็ออกไปซื้อมาตุนแล้วก็ทำบ้างนิดหน่อยอะไรเงี้ยก็คุยกันบ่อย แล้วก็บีก็แนะนำสมัยก่อนนะเราก็แนะนำว่าลองติดต่อไปซื้ออาหารโรคไตคนนั้นสิอะไรเงี้ยเพราะมันมีทำขายใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
แต่ปรากฏว่าไม่สำเร็จคือคุณลุงไม่ยอมกินบอกมันไม่อร่อย <laughs> ตอนนี้เนี่ยแต่ว่าเขาก็กินเจลสม่ำเสมอมาเรื่อยนะจนกระทั่งเนี่ยปีใหม่เนี่ยล่าสุดเนี่ยเขาก็โทรมาบอกว่าคุณบี
<laughs>
ดีใจมากเลยล่าสุดเนี่ยขึ้นมา 19 แล้ว EGFR ขึ้นมาเป็น
อืม
19 แล้วคือก่อนหน้านั้น 3 ปีที่ผ่านมานะ 3 ปีกว่าๆมันก็จะอยู่ที่ประมาณเนี่ย 14 15 16 17 จะวนๆอยู่แถวๆเนี้ยจนนะแล้วครั้งนี้เป็น 19 ที่แบบสูงสุดเท่าที่จะทำขึ้นมาได้อย่างเงี้ยคุณป้าเขาก็เลยดีใจเขาก็บอกว่าเขาก็ทานไอ้นี้สม่ำเสมอเขาก็เชื่อมั่นนะเขาว่ามันก็น่าจะเป็นตัวนี้แหละอะไรเงี้ยตั้งแต่คือเขาก็ดูรีวิวของบีแล้วก็ปรึกษาที่บีให้คำปรึกษามาตลอดนะเขาก็เลยบอกว่าเขาจะให้คุณลุงทานอย่างเดียวเพื่อที่
อ่า ค่ะ
จะได้ไม่ต้องไปฟอกไตแล้วก็ไม่ลำบากเขาที่จะต้องพาไปโรงพยาบาลอะไรเงี้ยทุกวันนี้ก็แค่พาไปตามนัดเดือน2เดือนครั้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ล่าสุดเนี่ยคุณหมอก็บอกว่า
ทาน ทาน UMI ทานทั้งUMIและ HRT เลยเหรอคะพี่บี
ใช่ใช่ทานทั้งสอง
ทาน UMI สองซองแล้วก็เอชที
ทานอุมิ ไม่คืออันนี้สลับกันมากเลย
อ๋อ อืม
คือไอ้เรื่องการดูแลสุขภาพระยะสุดท้ายเนี่ยนะ
ค่ะ
มันเป็นศิลปะอย่างหนึ่ง
อืม
<laughs> มันเป็นศิลปะนะ
ค่ะ
คือการปรับอาหารเอยและการให้เจลเนี่ยนะ และยาที่เขาต้องทานเยอะมากเนี่ยมันก็เลยต้องมีการปรึกษากันเรื่อยๆว่าช่วงนี้เนี่ยจะกินอะไรเท่าไหร่ยังไงดีอะไรเงี้ยเพราะอย่างที่บอกว่า คุณป้าก็ทำอาหารให้ทุกมื้อไม่ไหว ซึ่งเขาก็บอกว่าการปรับการทำทานอาหารอย่างที่บีแนะนำแล้วก็ให้คุณลุงตามใจคุณลุงบ้างสงสารให้ไม่งั้นเดี๋ยวจะผอมเกินอะไรเงี้ย แต่ในที่สุดแล้วเนี่ยเขาก็หาเจอแล้วแหละแหมกินมา4 ปีแล้วนะ3 ปีกว่า4 ปีเขาก็บอกว่าเนี่ยเขาก็รู้แล้วว่าควรจะดูแลคุณลุงยังไงเพราะนี่ก็ขึ้นมา19ไง eGFR ขึ้นมา19แล้วเขาก็มั่นใจอ่ะเขาบอกยังไงเนี่ยเขาก็ให้คุณลุงทานอูมิกับฮาร์ท2ตัวนี้แหละไปเรื่อยๆ
ค่ะ
ว่าบีฟาดไปหมดแล้ว <laughs> เพิ่งทานเมื่อกี้
ค่ะแต่ปริมาณนี้ก็ขึ้นอยู่กับที่เขาปรับเนาะอาจจะไม่ใช่ทุกวันหรืออะไรอย่างนี้
ก็ ใช่ เขาจะให้ทานตอนไหนทานเท่าไหร่อะไรเงี้ยแต่ว่าเขาก็จะคอยวนสั่งซื้อเรื่อยๆบางทีเขาก็สั่งไอ้นี่ไปกล่องนึงบางทีก็สั่งไอ้นี่ไปกล่องบางทีก็สั่งพร้อมกันอย่างละกล่องอะไรเงี้ยค่ะแล้วแต่ป้าเขาก็
ค่ะ
happy แบบเนี้ยเราก็ดูแลกันแบบเนี้ยดูแลกันมา4
ค่ะ
ปีแล้วดีใจตรงที่คุณป้าก็โทรมาเสียงใสเนี่ยแล้วก็โทรมาขอบคุณว่าดูแลกันมายาวนานคุณลุงขึ้นมาถึงแบบไตฟื้นขึ้นมาถึง19แล้วหมอบอก รักษาตามอาการไป ไม่ต้องไปซีเรียสอะไรเงี้ยไม่ต้องฟอกแล้ว
ค่ะ
แล้วก็คนแก่เนาะรักษาตามอาการอะไรไปอย่างเงี้ยจ้ะนะคะ
ได้ค่ะขอบคุณค่ะพี่บีก็
โอเคค่ะ ค่ะ
<laughs> สำหรับเคสนี้นะคะก็คุณลุงนะคะวัย80เนาะก็ ในส่วนของคุณลุงนะคะก็เป็นโรคชุดหรือว่าโรคกลุ่ม NCD นะคะเบาหวานไขมันความดันแล้วก็สุดท้ายแล้วไตก็เสื่อมนะคะค่า GFR 14 ถึง 17ทีนี้ถ้าเกิดว่าดูแลด้วยการคุมอาหารแล้วก็ทานเจลของเรานะคะอูมิกับฮาร์ทถึงจะไม่ได้ทานแบบเป๊ะๆปริมาณนะคะทานดีกว่าไม่ทานแน่นอนค่ะทานดีกว่าไม่ทานเพื่อดูแลลดการอักเสบในร่างกายของเรานะคะก็ประสบความสำเร็จนะคะ 3-4 ปีจริงๆถ้าทานต่อเนื่องมายังไงเห็นผลแน่นอนนะคะเพียงแต่ว่าในระยะสุดท้ายส่วนใหญ่ก็คือประคองหรือว่าขึ้นอาจจะไม่ได้หวือหวามากแต่ใช้ชีวิตได้นะคะมีคุณภาพชีวิตที่ดีนะคะแบบคุณลุงท่านนี้นะคะก็ขึ้นมาที่ 19% นะคะก็ยินดีกับคุณลุงท่านนี้ด้วย 19% ก็คือขึ้นมาระยะที่4แล้วนะคะขึ้นมาระยะที่4แล้วก็ยินดีกับคุณลุงท่านนี้ด้วยนะคะขอบคุณพี่บีด้วยค่ะขอบคุณค่ะ
กดติดตามและกดกระดิ่งเลยค่ะ Please subscribe to see new video.